วันนี้วันนี้วันอะไรวันนี้วันวันพุธวันพุธ ไม่รู้จะไปไปไหนเลยไม่รู้จะไปเที่ยวไหน ฮ่า อย่างนี้แหละ คนไม่ทำงานก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำงานครับเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวขอขอแบบเดือนนี้ไม่ทำแต่เดือนหน้าเดี๋ยวทำครับ วันนี้แต่งตัวหล่อก็คือวันนี้ก็คือไป เดินกับจินพี่ผมกลัวแบบว่า แต่ว่าไปภูเก็ตใช่พี่มันไปภูเก็ตไงพี่เดือนเดือนนี้ไปภูเก็ต ก็ผมกลัวเดินข้างจินแล้วหล่อสู้ไม่ได้ ผมก็แต่งตัวอยู่ใช่ไหมปึ๊บ พี่แพรสวัสดีครับ ผมโอ้โหซออา ซออาสวัสดีนะครับ ไฮสวัสดีครับพี่เลิฟศูนย์ศูนย์หนึ่งสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ พี่ท็อฟฟี่ พี่นัทสวัสดีครับ พี่นัทอยู่ อ้าว อ้าว โอ้ ขอบคุณครับซาสกามิดา เอ่อ จินกลับเมื่อไหร่จินไม่มาสมัครไม่ได้ไปพี่แต่ส่งส่งจินเรียบร้อยแต่เจอกันเดี๋ยวผมน่าเจอกัน love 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 you คิดถึงคิดถึง คิดถึงมากๆของ อะไรอยู่ข้างหลังไม่มี รอจินกลับมาน่าจะ เดือนหน้าเดือนหน้า โอ้เลียว เลียว สวัสดีครับสวัสดีครับเลียว <coughs> ทำอะไรกัน ทำอะไรกันล่ะเนี่ย My brother ไม่เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพาจินมาหาพี่แน็กเดี๋ยวรอจินกลับมาให้จินแบบ เคลียร์ TikTok ทางนู้นก่อน ใช่ครับ แต่ก็ดีขึ้นครับจินมีความสุขมากขึ้นละ อารมณ์ดีขึ้นละ เบสทำไมเปลี่ยนไปพี่ ทำไมเปลี่ยนไปอะพี่ ได้ครับพี่ ได้อุ้ย ได้พี่ผมอยู่เป็นเพื่อนจินเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาจินมาผมก็ไปอยู่ผมไปอยู่เรื่อยพี่ผม ผมติดเพื่อนพี่ <laughs> ติดเพื่อนเดี๋ยวทำทำงานบ้างนิดหน่อย ทำงานเดี๋ยวผมจะมา ไลฟ์บ้างอ่ะผมจะเริ่มไลฟ์บ้างแล้ว มันจะได้แบบ จะลองลองลองดู จะลองไลฟ์บ้างดู ไลฟ์ดูบ้างไม่ใช่ไลฟ์บ้างดู จินก็เบสจะไป ได้เดี๋ยวผมพาจินไปเที่ยวภูเก็ตได้ครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว ไปเที่ยวด้วยกันทำนู่นทำนี่พี่ไม่ต้องห่วง จินก็ติดเพื่อนเหมือนกันใช่ครับผมก็ติดเพื่อนเหมือนกันนั่นแหละ ก็ติดกันอยู่นั่นแหละ ใช่ครับต่างคนต่าง ได้ครับเดี๋ยวเที่ยวอีสานเที่ยวใต้เที่ยวเหนือ ไปหลายที่ครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นหวัดที่ผมแบบอึดอัดอึดอัดแบบ พุงมันแบบ มันแน่นนะ ชุดจากใส่มันไม่ค่อยรัดตอนนี้ก็รัดมาก ได้พี่ ตอนนี้จินไม่รู้น่าจะถึงสนามบินแล้วมั้งพี่น่าจะโอ้ยขอบคุณครับ ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำหาอะไรสนุกสนุกทำกัน ได้ครับ อังกฤษผมก็เอ้ยแต่จริงนะพี่ภาษาอังกฤษอะผมดีขึ้นเพราะจินนะ แบบก็แบบ ก็ได้คุยกับเหมือนเราได้ใช้อะพี่มันผมอาจผมไม่เก่งนะพี่ภาษาอังกฤษอะแต่เหมือนได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นก็ได้ดีขึ้นแล้วกันยังไม่เก่ง ก็ดีขึ้นได้สเลดด้วยใช่ด้วย ก็ อืม สวัสดีครับสวัสดี โอ้ยมืด มืดไป อย่าเลอใส่ ยังที่เก็บอยู่ไปแก มันตีขึ้นแบบตีขึ้น ใช่จินเรื่องขายของเสร็จใช่ครับ เก่งเก่งจินน่ารัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์สวัสดีครับ ผมเสียวโทรศัพท์ร่วงน้ำมากเลย ใช่จริงไงสนุกมาก ตกใจฟ้าแลบไม่หาย เที่ยวไหนครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนพี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดือนนี้แหละเดือนนี้ เดือนนี้เดี๋ยว ไปภูเก็ต สบายดีไหมสบายดีครับ ตื้อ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 ขอบคุณสำหรับใจเจ้ามือครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ มิลูฟี่สวัสดีครับ ฟื้นอึชา ว่าอิ่มอ่ะ โคตรอิ่ม อ่ะ เรือก็จะตก แวะหาได้ครับแต่ก็ เดือนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแวะเดี๋ยวผมก็ไปภูเก็ตแล้วอาจจะแวะมาได้แป๊บหนึ่งแต่มันมืดโหหน้าโคตรมืดอ่ะ อย่างนี้แล้วกัน อย่างเงี้ยดีอยู่ เขาดูแบบ อืม ยุงไม่เยอะไม่มียุงเลยผมไม่ค่อยโดนยุงกัด ขอให้มีความสุขใช่ครับขอมีความสุขเช่นกันครับพี่สกายโลล่า โอ้ พี่ พี่สกายโลล่า ทุกคนลองเข้าไปดูครับสวยครับ <laughs> เฮ้ย นะ เห็นไหม สวยจริงเนี่ยนะ สวัสดีคนไทยหลอกง่ายลูกเทวดา ไลฟ์สดยันเช้า อยาก ไม่อยากจะพูดเลย เดี๋ยวก็ ชูนิ้วกลางซะหรอก อย่านะ ตอนนี้ฉันแบบไม่มีอะไรแบบ ผูกมัดนะ ปากแจ๋วเหมือนกันนะ อย่านะ อย่านะ ไม่แคร์นะครับ เชิญขึ้นแม่งเลย ไหน ห้าวนัก อยู่ไหนวะ อ้าวเป็นไหนแล้วอ่ะ มันก็แน่ แน่จริงพิมพ์ดี พิมพ์มา มาดิ ไม่กล้า ขนาดยุงยังกล้ากัด นี่อะไรยังไม่กล้าเลยโอ้โถเอ้ย นึกว่าจะแน่ พี่เวลาสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม ผมอาจจะ อ่ะไม่ต้องกับผมก็ได้ ไก่หมีกล้าเปล่า เออหมีมา ขึ้นมา หมีมาขึ้นมา ตกน้ำตกน้ำหมี เฮ้อ โอ้ยทำไม มี dolly eye ด้วย ผมชอบฟิลเตอร์นี้จริงมันเป็นฟิลเตอร์ผู้หญิงครับมันมี dolly eye ผมนะ ท้องไส้ไม่ค่อยดี คิดถึงจินนะคิดถึงจิน เหมือนแบบ เหมือน แฟนจะกลับบ้านแฟนจะกลับเกาหลีคิดถึง ตามไปอยู่นี่ ผมตอนแรกผมผมมีแฟนใช่ป่ะ ปุ๊บผมคิดอยู่ว่าผมจะไปภูเก็ต หรือไปเกาหลีดี ตอนแรกคิดอยู่ จะตามจินไปเกาหลีแล้วตอนแรกอะ เหมือนในหนังนะพี่ หนีตามผู้ชายไป <laughs> ติดตมอีกส่งกลับอีกฮาจัดเลยนะงั้นนะ ได้แต่แต่แต่ผมว่าจิน happy ขึ้นเยอะครับจิน โอเคแล้วจิน ใช่ ผม เห็นเพื่อน มีความสุข happy ผมก็ดีใจละ หน้าตาสดใสละไม่ไม่หมองมนละ หน้าตา happy มีความสุข ขึ้นมีความสุขขึ้นเยอะ ใช่ ตอนนี้จินใช้ยุทธไหนเดี๋ยวจินจินตอนนี้น่าจะ อาจจะยังไม่ได้ไลฟ์นะพี่ ก็เหมือนก็ต้องคุยกับทาง TikTok เกาหลีก่อนอะไรเงี้ย แต่รอรอคืนวงการจินต้องรอแบบ รอคืนวงการเพราะว่าเป็นตัวตึงไง ตึงตัวตึง TikTok Korea ใช่ตอนนี้จินสดใสขึ้นเยอะครับ เป็นตัวตึงก็งี้ครับต้องเข้าต้องเข้าใจ ถ้าเดี๋ยวถ้าทำนู่นทำนี่เดี๋ยวรอจินแล้วก็ สุดท้ายผมมองว่าทำอย่างอื่นด้วยแต่มันก็ต้องมีแบบ TikTok อะพี่เพราะว่า อืม TikTok มันก็เป็นแอปพลิเคชันที่แบบคนไทยเล่นด้วยอะไรด้วย มันแบบมันก็แทบจะหนึ่งแล้วพี่เอาจริงๆอะถ้าแบบ ถ้าดูแบบประวัติการการเล่นอะคนเราเล่น TikTok มากสุดในบรรดาแบบแอปพลิเคชันที่ดูในโทรศัพท์ของพวกพี่ก็ได้ ส่วนมากเขาก็ปัด TikTok นี่ก่อนนอนยังปัด TikTok อะแต่ก่อนเราก่อนนอนเราเปิด YouTube ดูใช่ไหม เมื่อก่อนเลยอุ้ยพูดไปได้ YouTube อ่ะพูดอีกแล้ว นั่นแหละ โอ้ เฮ้ย นั่นแหละเราเปิด TikTok ดูใช่ อืม ผมส่งแล้วพี่ผมส่งแล้ว ใช่เห็นจินยิ้มก็ มีความสุขครับ ใช่โอ้ยมันอันนี้ อ้าว ตื่นเต้นเหงื่อออกมือเลยตอนผมอยู่อะแบบเหงื่อออกมือ ตื่นเต้น <chuckles> แล้วแบบโอ้ยบอกโอ้ยโอ้ย <chuckles> เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมก็ไปแล้วพี่ๆทุกคน ไม่ไม่ได้ไปส่งจินครับ ผมก็ไปตรงผมก็ไป ที่อันนี้อยู่กับจินแล้วก็ไปทำไปที่ทำงานที่จินทำแล้วก็ เจอกันพี่ก็แบบว่าบอกว่า see you นะอะไรเงี้ย เพราะผมก็เดี๋ยวมารับรับแฟน ใช่ถือว่าทำได้ดีก็ อุดหนุน ถ้าเกิดจินมีอะไรอีกก็ รบกวนพี่ๆก็ ใช่ สนุกมากใช่ครับ มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นมันบอกผมอยู่ตื่นเต้น ใช่ครับพอเคยใช่พอจะชินพอเข้าหน้าไลฟ์จินก็ทำได้ผมว่าทำได้จินเก่ง ได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสผมได้ ทำงานร่วมกับจินครับแต่ยังแบบ รอรอรอจินอยู่รอรอ พอสนุกเลยวันนี้ใช่ผมก็ผมก็ดูอยู่ ได้พี่เดี๋ยวผมยุงกัดพี่เดี๋ยวผมไปแล้วทุกคน ก็ อ่าเห็นพี่บ่าวยิ้มได้ใช่ไหมพี่พี่เอาไอ้ พี่บ่าวยิ้มแล้วสบายใจกันแล้ว สวัสดีครับพี่ต้อมพี่ต้อมสวัสดีครับ นั่นแหละ เดี๋ยวก็นะมันเหมือนตินต้องต้องรอพี่ต้องรอต้องรอแบบ TikTok รออะไร อย่าเพิ่ง จินพักก็อย่าเพิ่ง เอ่อ หาย หนีไปชอบคนอื่นก่อนนะครับ <laughs> อย่างเช่น พี่อีทก็ไปจิ้งถิงแล้วตอนนี้ <laughs> พี่อีทไปไปจิ้งถิง ไปหนุ่มจีนกันแล้ว เขาจะไปหนุ่มจีนกันแล้ว ใช่เก่งเก่งครับทุกคนเก่งมาก อ๋อเขาเรียกว่า อะไรนะ ผู้จีนก็คือขั้นเวลาอ่า ผมนี่ก็ ใช่ ขอบคุณครับ ใช่จินไม่นะก็ไปดูสิเออนั่นแหละเหมือน คล้ายๆเหมือนแฟนผมอะถ้าใครไม่ไลค์ก็ดูซีซีรีส์รออะไรอย่างเงี้ย ผมก็หลังๆมาผมก็ทำงานด้วยผมทำงานแต่เดือนนี้ผมไม่ได้ทำ ผมก็ดูซีรีส์รอทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย สบายสบาย พี่ฝนสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่พี่ทุกคน ยุงกัด ขอบคุณพี่ๆมากๆทุกคนทุกคนใช่ครับผมอยู่อยู่คูบอลอยู่ตอนนี้ อ่าโอเคครับจินกลับมาก็จินเหมือนเดิมโอเคพี่ โอเค ยังครับยังยังยัง แต่เดี๋ยวไว้แบบ เดี๋ยวไว้ เอ่อรอรอจินรอจินเดี๋ยวจินก็มาไลฟ์ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนแบบขอบคุณมากๆอะไรเงี้ยที่แบบ อยู่ด้วยกันครับทุกพี่ คนดูที่แบบเอ็นดู จินด้วยเอ็นดูทุกคนด้วยเอ็นดูน้องๆแม้กระทั่งตัวผมเองด้วยก็แบบขอบคุณพี่ๆทุกคนทุกทุกด้อมเลยพี่จริงๆก็แบบขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่แบบเอ่อ support แบบว่านี่ ใช่ครับผมผมไม่ได้หล่อขึ้นพี่ผมอ้วนขึ้น แต่ผมแต่งตัวดีแล้วนะโชว์เลย มาโชว์ แต่ง ไม่อ้วน ไม่อ้วนเลย ไม่ไม่อ้วนเลย โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ ผมบอกแล้ว ว่าเหนื่อย สองทีเหนื่อย โอเคครับไปแล้วครับพี่ๆทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม บ๊ายบายครับ ทำเพื่อใช่พี่ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้